สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 นะคะ หน้าเดียวนะคะ ข้อ 4 และข้อ 5 ใหญ่นะคะอ่ะเรามาดูข้อ 4 กันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการใช้ past tense ค่ะ past tense นะคะก็คือในรูปของอะไรคะ อดีตนะคะ ถ้าเป็นอดีตต้องใช้ verb ช่องที่ 2 นะคะ verb ช่องที่ 2 นักเรียนจำได้ไหมคะ นี่นะคะ past tense ก็คือ verb ช่องที่ 2 นะคะ การเติม ed นะคะ หรืออีกหนึ่งกรณีคือเปลี่ยนรูปไปเลยค่ะนะคะ มี 2 กรณีนะคะ กับเติม ed นะคะ ท้ายคำกริยากับการเปลี่ยนรูปนะคะ เขาให้เรานะคะ complete the sentences with the correct past tense verb นะคะ ให้เปลี่ยน verb เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะอ่ะทีนี้นักเรียนดูนะคะคำศัพท์ที่เขาให้มานะคะคำแรกคือคำว่า play นะคะ play ตัวนี้นะคะ แปลว่าเล่นนะคะ เขียนไว้ข้างล่างข้างบนก็ได้นะคะ แปลว่าเล่นนะคะ เรามาแปลกันก่อนนะคะ weight คำที่ 2 แปลว่าน้ำหนักค่ะคำที่ 3 lives lives ตัวนี้แปลว่าอาศัยนะคะ ต่อมาคำที่ 4 like แปลว่าชอบค่ะ คำที่ 5 watch แปลว่า อะไรคะ แปลว่าดูค่ะนะคะ ถ้าคำนี้นะคะเราจะทำให้เป็น verb ช่องที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปใส่ทำอย่างไรให้เป็น verb ช่องที่ 2 คะเด็กๆ verb ช่องที่ 2 นั้นนะคะ วิธีการทำลืมกฎหรือยังคะ กลับมาดูกฎค่ะ นี่นะคะกฎการเติม ed หลังคำกริยานะคะ ข้อที่ 1 ลงท้ายด้วย e เติม d ได้เลยเห็นไหมคะ เช่นตัวอย่างคำว่า live มีแล้วนะคะ กับคำว่า like นะคะ มีตัว e แล้ว ให้เติม d ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราใส่ไว้ข้างล่างเลยค่ะคำว่า live นะคะ เห็นไหมคะ มี e แล้วนักเรียนก็เติม d ค่ะ ไปตัวเดียวนะคะ เหมือนเช่นกันกับคำว่า like นะคะ มีตัว e แล้วเติม d เข้าไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกฎข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i และเติม ed นะคะ ในนี้ไม่มีนะคะ มีแต่อะไรคะ หน้า y เป็นสระนะคะ ในกรณีที่ 2 หน้า y เป็นสระให้นักเรียนเติม ed ได้เลย สระมี a e i o u นะคะ เช่นคำว่า play ดังตัวอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าลงท้ายด้วย y ก็จริงค่ะ แต่ว่าหน้า y เป็นสระค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเติม Ed ได้เลยค่ะนะคะ ต่อมาข้อนี่นะคะคำที่2นะคะ ลงท้ายด้วย h กับ ch ไม่ได้อยู่ในกฎนะคะ ไม่ได้อยู่ในกฎให้นักเรียนเติม ed เข้าไปได้เลยค่ะจำไว้นะคะ ไม่อยู่ในกฎเติม ed ได้เลยนะคะ ทั้ง2ตัวนะคะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ สิ่งที่เขาให้มานะคะ มีเสือเขี้ยวดาบนะคะ กับช้างแมมมอสนะคะ เสือเขี้ยวดาบภาษาอังกฤษคืออะไรคะ zebra tooth cat นะคะ กับ mammoth นะคะทีนี้เรามาดูนะคะ ข้อ 1 ดังตัวอย่างเขาบอกว่า dinosaurs จุดจุดจุด in the Jurassic period นะคะ ไดโนเสาร์นี่นะคะ อะไรคะ live ตัวนี้ใส่แล้วค่ะ ขีดออกเลยค่ะ อาศัยใช่ไหมคะ อยู่ในยุคของไดโนเสาร์นะคะ ยุคที่ผ่านมานะคะ หลายๆพันปีที่ผ่านมานะคะ ต่อมา number two ข้อ 2 the children จุดจุดจุด in the playground the children children ตัวนี้แปลว่าเด็กๆค่ะนะคะ เด็กๆนะคะ ดูเป็นกรณีที่เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ อันนี้เป็นคำนามนะคะนะไม่เติม s นะคะ เด็กหลายคนจะเปลี่ยนเป็น children นะคะ เด็กคนเดียวจะเป็น child จุดจุดจุด in the playground ในค่ะ playground แปลว่าสนามเด็กเล่น เขาต้องการจะบอกเราว่าเด็กๆนะคะ จุดๆในสนามเด็กเล่น เด็กๆอะไรในสนามเด็กเล่นคะ เด็กๆเล่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนำตรงนี้นะคะมาใส่นะคะ เราจะทำให้เป็น verb 2 เลยค่ะ เห็นไหมคะ ดังตัวอย่างนะคะ เราเปลี่ยนนะคะ สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้มาแค่ verb ที่ 1 นะคะ แต่อันนี้เขาต้องการให้เราทำเป็น verb 2 นะคะ เราจะเอาตัวที่เราเปลี่ยนแล้วนะคะมาเติมค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ mammoths จุดจุดจุด about seven อะไรคะ thousand kilograms นะคะ mammoths จุดจุดประมาณ 7,000 กิโลกรัม อะไรคะ 7,000 กิโลกรัมเป็นน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า weight นะคะ นี่นะคะ เอามาใส่ในข้อที่ 3 ค่ะ คำนี้นะคะนักเรียน เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น verb 2 นะคะ ต่อมา number 4 ค่ะ Polly จุดจุด TV before bed นะคะ Polly จุดจุด TV Polly TV ก่อนเข้านอน Polly อะไรทีวีคะ ดูใช่ไหมคะ ดูทีวี เพราะฉะนั้นใส่คำว่า watch นะคะ watch นี่อยู่ในข้อ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 ค่ะ อะไรคะ Pterosaur อะไรคะเนี่ย Pterosaurs จุดจุด eating fish and insect มันจุดจุดกำลังกินปลา มันนะคะ มันชอบกินปลากับอะไรคะ แมลงนะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า like นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 5 ต่อเลยนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ อันนี้เราจะต้องมาแบ่งค่ะนักเรียนนะคะ เขาให้เราแบ่งเห็นไหมคะ มีspider graph นะคะ ก็คืออะไรคะ แผนผังแบบนี้มาให้นักเรียนได้แยกนะคะคำสั่งนะคะ เขาบอกว่านะคะ complete the spider graphs with these animals ให้นักเรียนแบ่งนะคะ ประเภทของสัตว์ตามที่เขาแยกมาให้นะคะประเภทที่ 1 นะคะคำว่า insects แปลว่าแมลงค่ะ เด็กๆเขียนไว้นะคะแมลง ต่อมาค่ะ birds birds ตัวนี้ก็คือนกใช่ไหมคะ ก็คือสัตว์ปีกค่ะนะคะ อะไรที่เป็นสัตว์ปีกนะคะ ต่อมา fish fish ก็คือปลานะคะ ก็คือสัตว์น้ำนะคะ เทียบได้กับสัตว์น้ำ เราจะแบ่งเป็นประเภทนะคะ ต่อมานะคะ reptile นะคะ ตัวนี้นะคะ คือสัตว์เลื้อยคลานค่ะนะคะ สัตว์เลื้อยคลานค่ะนะคะ และอันต่อมาสุดท้ายเลยค่ะ mammal แปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ Kru Nook จะเขียนว่าเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ให้นักเรียนจดทุกคนนะคะ เวลาส่งจะต้องมีแบบนี้นะคะคำแปลด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูชนิดของสัตว์จำได้ไหมคะว่าคำศัพท์พวกนี้เรียนมาหมดแล้วค่ะ cheetah cheetah คืออะไรคะ เสือชีต้าใช่ไหมคะ Kru Nook ไม่เขียนแปลให้แล้วนะคะ เปิดคำศัพท์กลับไปดูนะคะ ostrich อะไรคะ นกกระจอกเทศนะคะ whale ก็คือปลาวาฬนะคะ eagle คืออะไรคะ eagle คือนกอะไรคะ นกอินทรีนะคะ giraffe ก็คือ giraffe นะคะ giraffe นะคะ ต่อมา butterfly butterfly แปลว่าผีเสื้อค่ะนะคะ crocodile จระเข้นะคะ bee ผึ้งค่ะ dolphin โลมานะคะปลาโลมา snake งูจำได้ไหม mammoth ก็ช้าง mammoth นะคะ hummingbird ก็คือนกค่ะ นก hummingbird ตัวเล็กๆนะคะ ทีนี้เราจะมาแยกประเภทกันค่ะ อะไรที่เป็นเอาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก่อนดีกว่าค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ จะมีดังต่อไปนี้นะคะ เสือชีต้าค่ะนักเรียนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะนักเรียนก็นำมาใส่ค่ะ นี่นะคะ ชีตา เอาใส่แล้วขีดออกค่ะ นะคะ ต่อมานะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดต่อมาคืออะไรคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะ แมมมอธนะคะ ช้างแมมมอธนี่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เผื่อบางคนยังไม่ทราบนะคะ มีอะไรอีกคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มี จิราฟค่ะ นักเรียนจิราฟนะคะ นี่นะคะ ใส่แล้วตัดออกนะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายค่ะ มีอะไรคะ อันนี้ค่ะ จริงๆสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย มันจะมี ปลาวาฬค่ะ ปลาโลมานะคะ ปลาวาฬแล้วก็ปลาโลมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใส่2ตัวเลยค่ะนักเรียนนะคะ มันจะไปเป็น อย่างอื่นไม่ได้นะคะ สัตว์น้ำได้นะคะ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ จัดเป็น2ประเภทเลยนะคะ ทั้งวาฬและ ทั้งปลาวาฬแล้วก็ ปลาโลมานะคะ นี่ นะคะ แล้วก็เป็นสัตว์น้ำด้วยใช่ไหม อยู่ในน้ำนะคะ ก็เป็นวาฬเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อมาให้เขาอีกนิดนึงค่ะ นะคะ อาจจะไม่ครบนะคะ ต่อลงมานะคะ เป็น dolphin ค่ะ นะคะที่เหลือนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนลงมือทำเองนะคะ แยกให้ได้แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ